นายกเศรษฐาแจงเหตุไร้ชื่อไผ่ลิกค์ ครม.เศรษฐาหนึ่ง เศรษฐาทวีสินแจงเหตุไร้ชื่อไผ่ลิกค์ ในครม.เศรษฐาหนึ่ง เผยให้ตรวจสอบคุณสมบัติให้ชัด หากไร้ปัญหาเสนอแต่งตั้งใหม่ได้ทันที ยันโควต้าไม่หาย เมื่อวันที่ สอง สิงหาคม นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้กล่าวถึง กรณีที่มีรายชื่อคณะรัฐมนตรีไม่มีชื่อของนายไผ่ลิกค์ สสกำแพงเพชรพรรคพลังประชารัฐ จากเดิมที่ติดโผครม.จะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ โดยยืนยันว่าตำแหน่งนี้ยังเป็นโควต้าของพรรคพลังประชารัฐ และตนยังไม่ได้แต่งตั้งใครเข้าไปแทนที่ สำหรับเหตุผลที่ไม่มีชื่อของนายไผ่ลิกค์ เป็นเพราะว่านายไผ่ลิกค์มีความไม่แน่นอนในเรื่องของคุณสมบัติ เช่นเดียวกับนายพิชิตชื่นบานที่ขอถอนตัว เพื่อไปตรวจสอบคุณสมบัติให้ชัดเจนก่อนทั้งสองคน เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ และคณะรัฐมนตรีก็เดินต่อไปได้ หากไม่มีปัญหาทางกฎหมายก็พร้อมแต่งตั้งภายหลัง ยืนยันโควต้าทั้งสองคนทั้งสองพรรคยังอยู่ ส่วนจะเป็นเมื่อไหร่ก็ขอให้ใจเย็นๆ ส่วนกรณีของนายพิชิตชื่นบานประกาศถอนตัวเป็นเพราะต้องการลดแรงกดดันจากเสียงวิจารณ์ นายเศรษฐากล่าวว่านายพิชิตยืนยันว่าตนเองนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์ เพียงแต่เมื่อมีข้อท้วงติงมาเยอะ นายพิชิตก็ไม่อยากทำให้ครม.ลำบากใจ